าดบางแสนนะคะ ในตอนเย็นของวันอังคาร วันที่ประเทศไทยล็อกดาวน์นะคะ 5 จังหวัดนะคะ ตอนนี้ชลบุรีก็เป็นหนึ่งใน 5 จังหวัดนะคะ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบจะให้ดูอะไรนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบก็พาเพื่อนๆมาที่ชายทะเลบางแสนนะคะ วันนี้เราก็มาบางแสนนะคะ วันที่บางแสนเงียบเหงามากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 5 นะคะ เป็นวันแรกเลยนะคะที่ ถูกล็อกดาวน์นะคะ จังหวัดชลบุรีถูกล็อกดาวน์ แล้วก็ทำให้คนชลบุรีนะคะ ไม่สามารถจะเดินทางออกไปต่างจังหวัดได้นะคะ ถ้าเราจะไปต่างจังหวัดเนี่ยก็หมายความว่าเราจะต้องมีความจำเป็นนะคะ อาจจะต้องมีหนังสือรับรอง หรือบางทีเราไปในจังหวัด ใดจังหวัดหนึ่งแล้วเราอาจจะต้องถูกกักตัวนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง พื้นที่สีแดงนะคะ วันนี้ป้าเจี๊ยบก็ ถือโอกาสออกมาเดินเล่นที่ชายหาดนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าทำไมป้าเจี๊ยบไม่ใส่หน้ากาก เพราะว่าบริเวณนี้มีป้าเจี๊ยบคนเดียวค่ะ ในละแวกนี้นะคะป้าเจี๊ยบก็เลยถอดหน้ากากมาถือเข้าไว้นะคะ เพราะว่าเพื่อสะดวกเวลาที่ป้าเจี๊ยบพูดนะคะ เสียงจะได้ดังให้เพื่อนๆได้ยินนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่เงียบมากเลยค่ะ มองทะเลแล้วยิ่งรู้สึกว่าเงียบเหงามากเลยนะคะ เห็นข้างหลังป้าเจี๊ยบไหมคะคลื่นนะคะ ทะเลก็ทะเลยังเหงาเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีคนมาเล่นน้ำนะคะ เงียบเหงามากไม่มีเด็กมาเล่นน้ำเจียวจ้าวไม่มีแม่ค้าที่จะมาขายของนะคะ บนพื้นที่บริเวณนี้นะคะ แต่เดิมเนี่ยก็จะมีล็อกของแม่ค้านะคะ ที่จะมาขายของนะคะ ด้านนี้นะคะเขาจะเห็นมีเด็กๆนะคะ อยู่ 2-3 คนนะคะ ที่พ่อแม่ยังพามาเล่นน้ำนะคะ แต่เขาก็มีกันอยู่ครอบครัวเดียวหรอกค่ะไม่มีใครมาปะปนกับเขานะคะป้าเจี๊ยบก็ไม่พยายามที่จะเดินไปใกล้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณ ส่วนตัวของตัวเองตรงนี้นะคะ มาจอดรถแล้วก็เดินลงมาที่หาดทรายนะคะ ก็ มายืน หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์บริเวณริมทะเลนะคะ เพราะว่าไม่บ่อยครั้งนักที่ จะได้มาเดินเล่นที่ริมทะเลแห่งนี้นะคะ วันนี้ก็ประมาณเกือบ4 โมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศดีค่ะแดดร่มนะคะ ก็ เดินเล่นชิลๆสบายๆนะคะ วันนี้ก็หนีป้ามาคนเดียวค่ะ ให้ป้านอนอยู่ที่บ้านป้าเจี๊ยบก็แอบหนีออกมาคนเดียวนะคะ เพราะว่าออกมาซื้อของนะคะ เมื่อกี้ก็ไปซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาของใส่รถไว้ แล้วก็ไปเจอของที่ถูกใจป้าป๊าด้วยก็คือทุเรียนนะคะ ก็ซื้อทุเรียนมาฝากป้าป๊า แล้วก็ตอนนี้ก็ยัดทุเรียนไว้ในรถเรียบร้อยนะคะ แล้วตัวเองก็ออกมาเดินเล่นที่ชายทะเลนะคะ ก็อยากมาดูบรรยากาศของบางแสนนะคะ ในช่วงนี้นะคะว่าบางแสนเป็นยังไงบ้าง จะเงียบเหงาวังเวงเหมือนที่ ตลาดอ่างศิลาไหมเพราะว่าบริเวณตลาดอ่างศิลาก็เงียบค่ะ ไม่ค่อยมีผู้คนออกมาซื้อข้าวของกันสักเท่าไหร่นะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็เงียบๆเหงาๆนะคะ คนก็เข้าไปนะคะ แต่ว่าน้อยมากเลยทุกคนตอนนี้ก็มีความกังวลนะคะ มีความเครียด ก็หลีกเลี่ยงการออกจากบ้านได้ ก็จะเป็นการดีที่สุดก็คือ อยู่เชื้อเพื่อชาตินะคะ อยู่บ้านปลอดภัยที่สุดนะคะ หรือว่าถ้าจะออกไปไหนมาไหนก็ พยายามเลือกสถานที่นะคะ ที่คิดว่า ปลอดภัยนะคะ อย่างตอนนี้ป้าเจี๊ยบก็คิดว่า บริเวณนี้นะคะ ที่ป้าเจี๊ยบอยู่เนี่ยก็คือปลอดภัยแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่ในเขตนี้นะคะ มีป้าเจี๊ยบอยู่คนเดียว ก็เดินคุยอยู่กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศของชายหาดบางแสนนะคะ เอาเสียงคลื่นมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาให้เป็นกำลังใจนะคะ นี่นะ บรรยากาศบางแสนนะคะ ในตอนเย็นของวันอังคาร วันที่ประเทศไทยล็อกดาวน์นะคะ 5 จังหวัดนะคะ ตอนนี้ชลบุรีก็เป็นหนึ่งใน 5 จังหวัดนะคะ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบจะให้ดูอะไรนะคะ แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ค่ะ จะให้ดูตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้นี่ <laughs> ออกมาหาอาหารนี่น่ารักเชียวค่ะ น่าจะเป็นกระรอกนะคะเนี่ย นะคะ หากินใหญ่เลยเพลินเลยนะคะ เราก็เห็นเขาออกมาหากินมีความสุขเราก็ดีใจด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็คงจะ พอแค่นี้แล้วเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะเพราะป้าคงจะตื่นแล้วล่ะ คงจะสงสัยแล้วว่าป้าเจี๊ยบหายไปไหน เดี๋ยวป้าเจี๊ยบก็จะไปตัดต่อคลิปนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่า เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ก็คงจะไม่ค่อยจะมีกระจิตกระใจที่จะดูคลิปกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จิตใจห่อเหี่ยวเนาะไปกังวลเกี่ยวกับโควิดกัน ก็รู้สึกว่ายอดวิวคนดูใน YouTube ก็จะลดลงไป แต่ป้าเจี๊ยบก็เข้าใจนะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะช่วงนี้ต่างคนก็ต่างมีความเครียดเนาะก็ ช่วงไหนที่ว่างๆก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปเก่าๆของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์นะคะป้าเจี๊ยบยังมีคลิปเก่าๆอีกหลายคลิปเลยค่ะ เพื่อนๆคนใดนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปชมคลิปของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ก็ฝากด้วยนะคะเผื่อว่าคลิปของป้าเนี่ยจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะหากเพื่อนๆชอบคลิปประเภทไหนก็ เขียนลงไปในคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าอยากให้ป้าเจี๊ยบทำคลิปประเภทไหน แล้วก็คลิปประเภทไหนที่ เพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยชอบ <laughs> หรือมีข้อติติงอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะป้าเจี๊ยบก็ยินดีรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ที่บางแสนค่ะ